ละครชีวิตรัก รอยรัก อียิปต์ ข้าไม่ไป ข้าไม่ไปนะ ข้าจะเป็นราชินีของท่าน ฟาโรห์ยังไงข้าก็เป็นเมียท่าน ถึงข้าจะทำเสน่ห์เล่ห์กลยังไง ท่านก็ได้ข้าเป็นเมียแล้ว ยังจะมาพูดอีก อายเขา เทติยา ท่านพี่ ข้าเป็นน้องท่านนะ ท่านควรจะปกป้องข้า ไม่ใช่เข้าข้างแต่นางนารา ก็เพราะว่าเจ้าเป็นน้องของข้านะสิ ไม่งั้นข้าตบเจ้าไปแล้วเทติยา พี่ยูเรนัส พี่มันบ้า บ้าที่สุดเลย เลดมุน พี่ไปก่อนนะ ถ้าเรามีวาสนาต่อกันก็คงจะได้เจอกันอีก เพคะ เจ้าชาย น้องก็หวังว่าจะได้เจอท่านอีก เมื่อนาราฟื้นแล้ว ท่านประมุขกับภาคก็รีบไปดูถึงห้องจึงเห็นว่าเป็นนาราจริงๆ ใช่นาราจริงๆด้วยอะภาค ผมดีใจที่สุดเลยครับคุณพ่อ ที่ในที่สุดแล้ว นาก็กลับมา พ่อก็ดีใจ คิดว่านาจะตายจากกันไปแล้วซะอีก แต่ว่านาราหายไปไหนตั้งสองปี มันน่าแปลกอยู่เหมือนกันนะภาค นั่นสิครับ ผมก็งงมากจริงๆ เธอตกน้ำไป แล้วอยู่ๆก็หายไปเลย แล้วก็มาโผล่ที่นี่ จากไปนานถึงสองปีเลยทีเดียว พ่อว่าปล่อยให้ยายนาได้พักผ่อนเถอะ เราไปถามอาการจากหมอดีกว่า หมอครับ ลูกสาวผมเป็นยังไงบ้าง อาการหลังจากนี้มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ปลอดภัยดีแล้วค่ะ ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกเลยไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ทั้งแม่ทั้งลูกเหรอครับ หมอหมายความว่ายังไง คนไข้ท้องได้ ยี่สิบสี่ สัปดาห์แล้วนะคะ หรือ หก เดือนนั่นเองค่ะ ท่านประมุขเกือบล้มทั้งยืน โดยเฉพาะกับภาคที่ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น อยู่ๆ ภรรยาของเขาก็ตกลงไปในน้ำ หายหน้าหายตาไปถึงสองปี กลับมาก็ตั้งครรภ์ถึงหกเดือน เธอท้องเหรอครับ หมอ ท้องจริงๆเหรอครับ ใช่ค่ะ หมอเช็คโดยละเอียดแล้ว ขอตัวนะคะ หมอต้องไปดูคนไข้ห้องอื่นอีก ภาคได้ยินแล้วก็ไปต่อไม่ถูก ชายหนุ่มได้แต่ทรุดตัวลงนั่ง เสียอกเสียใจ ภาค พ่อขอโทษแทนเยนาด้วยนะลูก พ่อไม่รู้หรอกว่าระหว่างสองปีมันเกิดอะไรขึ้นกับเยนา ไม่ครับพ่อ พ่อไม่ต้องขอโทษ มันไม่ใช่ความผิดของพ่อ แล้วก็ไม่ใช่ความผิดของนาด้วย ถ้าภาคจะหย่าพ่อก็ไม่ว่าอะไรหรอก ไม่ครับ ผมรักนา ผมไม่มีทางหย่ากับนาหรอก ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆ ผู้ชายอย่างภาค ใครได้เป็นภรรยาก็โชคดีตลอดชีวิต ผมก็ได้แต่หวังว่านาเขาจะคิดเหมือนคุณพ่อครับ ช่วงเย็นนาราก็ได้ฟื้นตื่นขึ้นมา แต่เธอจำอะไรเมื่อสองปีก่อนไม่ได้เลย พ่อคะ พ่อมาได้ยังไง แล้วตอนนี้นาอยู่ที่ไหนอะคะ หนูอยู่ที่โรงพยาบาลลูก โรงพยาบาลไคโรประเทศอียิปต์ อ๋อ จริงสิ นาจำได้ว่านาตกลงไปในน้ำ คงจะมีคนช่วยนาขึ้นมาแล้วพาส่งโรงพยาบาลใช่ไหมคะคุณพ่อ นี่หนูจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ว่าเรื่องราวมันผ่านมานานแค่ไหนแล้ว จำอะไรได้คะคุณพ่อ ก็หนูแต่งงานกับพี่ภาค ไปฮันนีมูนกันที่อียิปต์ หลังจากกลับจากพิพิธภัณฑ์ พี่ภาคก็พานั่งเรือล่องแม่น้ำไนล์ แล้วนาก็ตกลงไป มีอะไรหรือเปล่าคะ ไม่มีอะไรหรอกจ้ะนา เป็นตามที่นาบอกนั่นแหละ ภาคจำเป็นต้องโกหก เพราะอยากให้หญิงสาวสบายใจ นาราจำอะไรไม่ได้ จำได้แต่เพียงว่าเธอแต่งงานและมาฮันนีมูน และภาคก็เลือกที่จะเก็บความลับเอาไว้ พี่ภาค ทำไมเดี๋ยวนี้นาอ้วนจัง ท้องใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แปลกจังนะคะ นาท้องอ่ะ ฮะ ท้อง ก็เราเพิ่งจะแต่งงานกัน แล้วนาจะท้องใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไงอะคะพี่ภาค นา นาความจำเสื่อม ความทรงจำของนาหายไปถึงสองปี ความทรงจำของนาเหลือแค่เพียงตอนที่เราไปฮันนีมูนเท่านั้นเอง ตายจริง นาไม่รู้มาก่อนเลย แย่จัง แบบนี้พี่ภาคคงเหนื่อยแย่ ไม่เป็นไรหรอกนา จำไม่ได้ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย รู้แค่ว่าเด็กในท้องเป็นลูกของเราสองคนก็พอ ค่ะพี่ภาค แล้วพี่ภาคอ่ะอยากได้ลูกสาวหรือลูกชายนะคะ อะไรก็ได้จ้ะ ขอเพียงแค่เป็นลูกที่เกิดจากนา พี่ก็ดีใจหมดแหละ นาก็เหมือนกันค่ะ จะเป็นลูกสาวหรือลูกชาย นาก็รักทั้งนั้น หญิงสาวยิ้มยินดี รู้แค่ว่าเธอท้องและท้องกับภาค ไม่มีความทรงจำใดในอียิปต์สมัย สามพัน ปีก่อน และไม่มีความทรงจำใดที่เหลืออยู่เกี่ยวกับฟาโรห์เมเนสราเลย ส่วนทางด้านฟาโรห์เมเนสรา หลังนาราหายไปก็สั่งให้คนออกตามหา พอหาไม่เจอก็ตรอมใจป่วยหนัก นารา ข้ารักเจ้า ข้าคิดถึงเจ้า ข้าขอโทษ นารา พี่เมเนสรา ลุกขึ้นมากินข้าว กินยาสักหน่อยเถอะเพคะ ถ้าขืนอดอาหารแบบนี้อยู่บ่อยๆ ร่างกายจะไม่ไหวเอานะเพคะ ชายหนุ่มยังคงนิ่ง ไม่พูดไม่จา ไม่กินอะไรจนอาการทรุดหนัก ท่านหมอ พี่เมเนสรา จะมีอาการเป็นยังไงบ้าง ทำใจเถิดพะยะค่ะ องค์หญิง อะไรนะ ทำใจ หมายความว่าพี่เมเนสราจะตายอย่างนั้นเหรอท่านหมอ คงอีกไม่นานพะยะค่ะ อาการทางกายไม่เท่าไหร่ แต่อาการทางใจนั้นสำคัญ ฟาโรห์ไม่กินไม่นอนเอาแต่คร่ำครวญถึงราชินี อย่างไรอาการก็ต้องทรุดหนักลงเรื่อยๆพะยะค่ะ โธ่พี่เมเนสรา ท่านพี่คงรักราชินีนารามาก พี่นาราเมื่อไหร่ท่านจะกลับมา องค์หญิงเรดมุนได้แต่เศร้าพระทัย ทุกคนร้องไห้เสียใจ โดยเฉพาะเมื่อหมอเดินออกมาบอกว่า ฟาโรห์สิ้นพระชนม์แล้วพะยะค่ะ ย้อนกลับไปกรุงเทพมหานคร สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แม่ แม่เรียกผม มีอะไรหรือครับ ผมกำลังทำงานอยู่ เมเนสรา ช่วยพาแม่ไปที่ประเทศอียิปต์ทีได้ไหมลูก อียิปต์อีกแล้วนะแม่ แม่จะอะไรนักหนากับประเทศอียิปต์ รบเร้าให้ผมพาไปอยู่เรื่อยเลย แม่อยากไปดูพิพิธภัณฑ์ของฟาโรห์เมเนสรานะลูก แม่อยากเห็นพระศพของเขาอีกครั้ง นี่แม่คงคลั่งไคล้ฟาโรห์เมเนสรามากเลยนะครับ ถึงขนาดตั้งชื่อลูกชายตัวเองว่าเมเนสราเนี่ย ชื่อเรียกยากเป็นบ้าเลย เพื่อนๆใครๆก็ล้อผม แล้วเจ้าไม่คิดว่าเป็นคนคนเดียวกันหรือ เมเนสรา <laughs> แม่แล้วก็อำผมอีกแล้ว ผมจะเป็นคนเดียวกับฟาโรห์ที่ตายไปแล้วตั้งแต่ สามพัน ปีก่อนได้ยังไงล่ะครับ แม่เนี่ยเพ้อใหญ่แล้ว เอาเถอะ แม่ก็ไม่รู้จะอธิบายให้เจ้าฟังยังไง พาแม่ไปที่ประเทศอียิปต์ด้วยนะ เมเนสรา ไปยังที่ที่ฟาโรห์เมเนสราท่านอยู่ โอเคครับ โอเค ถ้าแม่อยากไป ผมก็จะพาไป ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับรอยรักอียิปต์ หวังว่าทุกๆคนคงจะชอบกันนะคะ ระหว่างฟาโรห์เมเนสราที่กลับชาติมาเกิดกับภาค ผู้ชายที่ดีแสนดี น้องๆเชียร์ให้นาราเลือกใครคะ คลิปนี้ลาไปก่อน อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ